ค่ะ เพราะว่าเรื่องล่าสุด ก็ทะเลาะกันหนักอยู่เหมือนกันเนาะ ก็เลยทำให้มีโอกาสน้อยมากที่จะกลับมาคบกัน แต่ว่ามีโอกาสนะคะ แต่น้อยสักประมาณ 30% แล้วกันค่ะ โอกาสที่จะกลับมาคบกันนะคะ ตรงมากค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คุณยุ้ยแฟนชื่อแก้วใช่เนื้อคู่ไหมคะ คุณยุ้ยตอนนี้รู้สึกแบกโลกหนักมากเนาะทั้งปัญหาเรื่องครอบครัวปัญหาเรื่องชีวิต ปัญหาเรื่องการเงินนะคะ ของคุณแก้ว ของคุณยุ้ยนะคะ คุณแก้วก็เป็นเหมือนกันนะคะ มีปัญหาทั้งสองเรื่องเลย ทั้งการเงินการงานความรักเลยเนาะตอนนี้ ก็ใช่เนื้อคู่กันนะคะ แบกรับแบกสู้กันดีค่ะ แล้วก็จะอยู่ด้วยกันไปยาวๆอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้มีปัญหาพวก เรื่องการเงินการงานเนาะ อยากที่จะให้โฟกัสเรื่องการเงินการงานด้วยนะคะของคุณยุ้ย คุณต้นน้ำจะโทรเคลียร์กับแฟนจะเป็นยังไงบ้างคะของคุณต้นน้ำ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะของคุณน้ำจะประสบความสำเร็จนะคะ กับการโทรเคลียร์ครั้งนี้นะคะ ของคุณต้นน้ำเนาะ แต่ว่ามีความรู้สึก จะมีคำพูด ที่เขาพูดออกมาแล้วรู้สึกทำให้เรารู้สึก โดนทิ่มแทงนะคะ สองจิตสองใจว่าจะโทรดีไหมแล้วก็ไม่โทรดีไหมแต่ว่าถ้าโทรไปจะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าไม่ได้คืนดีกันแต่ว่าจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานะคะ ของคุณต้นน้ำที่จะโทรไปเคลียร์กันครั้งนี้เนาะ ถ้าไม่ได้กลับคืนมาก็ อ๋อแต่ว่าได้กลับคืนมาเนาะ จะได้กลับคืนมาคบกันนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้กลับคืนมาคบกัน ก็จะเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ การเคลียร์ครั้งนี้จะดีค่ะ ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับคุณต้นน้ำ คุณเดือน คุณชื่อเดือนนะคะเรื่องความรักนะคะ จะมีคนดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตนะคะ ตอนนี้กำลังมองหาอยู่นะคะ แต่ว่าคนที่เข้ามาจะเจ้าชู้นิดนึงนะคะ แล้วก็ อยากให้ระวังเรื่องไปเป็นมือที่3นะคะ ของคุณเดือน เพราะว่าเหมือนคนที่เข้ามาโดยส่วนมากแล้วจะมีแฟนแล้วค่ะ ส่วนตัวคุณเดือนเองก็เหมือนกำลังหาคน support อยู่นะคะ แต่ว่าในอนาคตจะได้แน่นอนค่ะ จะมีคนที่ ค่อนข้างมีอายุค่ะ แล้วก็จะมีเงินเนาะ มีสิ่งดีๆมอบให้ตลอดเวลาเลยเนาะ จะมีเงินทองใช้ไม่ขาดสายนะคะสำหรับคุณเดือนคนที่จะเข้ามาในอนาคตค่ะ คุณเปิ้ลจะมีโอกาส จะมีโอกาสคนที่เข้ามาเมื่อไหร่คะ ตอนนี้คุณเปิ้ลรู้สึกว่า เหงามากนะคะ ในเวลาตอนกลางคืน คนที่จะเข้ามาในอนาคตนะคะ อีกสักประมาณหลังปีใหม่นะคะ ประมาณช่วงต้นปีอาจจะไตรมาสแรกเนาะ ในช่วงต้นปีของปีหน้าจะมีคนเข้ามานะคะ ช่วยเหลือทางด้านการเงินค่ะสำหรับของคุณเปิ้ลช่วงปีนี้การเงินค่อนข้าง แย่พอสมควรเลยจะต้องต่อสู้ให้ ผ่านพ้นปีนี้ไปก่อนนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเหงามากเหมือนไม่มีใครทั้งไม่มีคน support ความรู้สึกแล้วก็ support ในเรื่องการเงินนะคะ เงินเก็บที่มีอยู่ก็เหมือนเริ่มน้อยแล้วนะคะ ของคุณเปิ้ลนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ เมื่อกี้เราถึงคุณเปิ้ล สวัสดีแพทนะคะ วายข้อความเยอะเลย เดี๋ยวจะไล่อ่านนะคะ เมื่อกี้ของคุณเปิ้ล ดูหมอมา 7-8 ปีแล้วเชื่อใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแพทนะคะ อันนี้ก็ ตรงมากค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแป้งเรื่องการงานเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ คุณเปิ้ลอยู่ไหนเอ่ย อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ติดตามแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเปิ้ลนะคะ ของคุณเปิ้ลต้นปีหน้าของคุณนุ่นนะคะ แฟนคิดยังไงกับเราคะ เมื่อคืนบอกเลิกกันไป คิดหนักนะคะ แล้วตอนนี้เขากำลังแอบมองเราอยู่นะคะ ว่าเราอะ แอบคุยกับใครหรือเปล่าทำไมถึงบอกเลิกเขานะคะ แล้วก็ เขากำลังคิดที่จะเก็บเงินใหม่ค่ะเนาะเพราะว่าก่อนหน้านั้นที่ อยู่กับเราอะค่ะ ค่อนข้างเสียเงินเก็บไปเยอะเลยเนาะ ของคุณนุ่นนะคะ เขารู้สึกแย่ค่ะ
แน่นอนค่ะ
โอเค ต่อไปของคุณการนะคะ งานที่ไปสัมภาษณ์เมื่อวานจะได้ไหมคะ คุณการงานที่ไปสัมภาษณ์เมื่อวานจะได้นะคะ จะมี ผู้หญิงที่มีอายุค่ะหยิบยื่นโอกาสนี้ให้นะคะ คนสัมภาษณ์เมื่อวานค่อนข้างที่จะมีอายุเลยเนาะ ได้แน่นอนนะคะ คุณการนี่ถามว่าจะสัมภาษณ์งานผ่าน3วันแล้วเนาะแต่ว่าผ่านแน่นอนเนาะไพ่ออกมาผ่านดีตลอดทั้ง3วันเลยเนาะ อาจจะต้องรอนิดหน่อยนะคะของคุณการ คุณแนนคนชื่อเบนเขาจริงจังกับเราไหม จริงจังนะคะตอนนี้เนาะจริงจังตอนนี้เขากำลังตรวจสอบสถานะของคุณแนนอยู่นะคะว่ามีคนคุยหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าเขาจริงจังค่อนข้างจริงจังกับเราเลยเนาะ แต่เขาอยากรู้ว่าเราโสดจริงไหมคุณแจ็คแฟนที่ชื่อบีตอนนี้ ไม่มีใจให้คนอื่นหรือยัง ไปมีใจให้คนอื่นหรือยังเนาะ มีอยู่นะคะแต่ว่าเหมือนตอนนี้คุณแจ็คพอจะรับรู้อยู่ค่ะว่าเหมือนเขาแอบคุยอยู่กับใครสักคนนึงเนาะแต่เราแกล้งปิดหูปิดตาทำเป็นไม่รู้นะคะแต่ว่าเซนส์เราก็ค่อนข้างดีเลยเรารู้ เราสืบมาเองอะ 80% แล้วนะคะ เนาะ มีค่ะ คนคุยในโซเชียลนะคะ สวัสดีสำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะสวัสดี53คนนะคะ จะไล่ตอบคำถามทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวค่อยๆไปเนาะ วันนี้เราจะไลฟ์สักประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะเดี๋ยวตอนดึกๆน่าจะไลฟ์อีกครั้งหนึ่งเนาะถ้าไม่หลับไปก่อนนะคะคุณนีโอจะได้เปลี่ยนงานภายในสิ้นปีนี้ไหมคุณนีโอนะคะได้เปลี่ยนงานแน่นอนนะคะภายในสิ้นปีนี้งานใหม่ที่เราจะไปนะค่อนข้างดีเลยเนาะเราก็อาจจะได้ทำไปจน แก่หรือจนเกษียณเลยก็ว่าได้นะคะเราก็จะได้เจอเรื่องราวดีๆเนาะมีแต่คนหยิบยื่นโอกาสดีๆแล้วก็ช่วยเหลือนะคะคุณโอค่ะมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแน่นอนนะคะคุณนีโอ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ต่อไปคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คุณซานอีกนานไหมคะกว่าเขาจะทักมา อีกประมาณ2เดือนนะคะของคุณซานเดี๋ยวเขาจะทักมานะคะ ไม่เกินปีใหม่ค่ะ แม่นมากค่ะขอบคุณค่ะโสดมา2ปีแล้วผมจะได้เจอคนที่รักและจริงใจไหมจะได้เจอนะคะ ไม่เกิน8เดือนนะคะ ของคุณปีใหม่นะคะไม่เกิน8เดือนค่ะ อาจจะอยู่ในช่วงปีหน้านะคะ อันที่จริงของคุณปีใหม่มีคนแอบมองแอบชอบเราอยู่นะคะแต่ว่าเราไม่สนใจเองเนาะว่ามีคนเข้ามาคือคนเข้ามาที่ตรงสเปคนะคะ แต่ว่าคนเข้ามามีเข้ามาตลอดนะคะคุณไหมจะต้องตัดจบความสัมพันธ์และเลิกลากับสามีไหมคะไม่นะคะคนนี้จะอยู่ด้วยกันไปจนแก่เลยค่ะเหมือนทะเลาะกันเฉยๆนะคะ ของคุณไหม ไม่ได้เลิกกันค่ะจะอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวไปจนแก่เลยนะคะคุณดาความรัก เป็นยังไงบ้างคะ ความรักตอนนี้ ก็ดีนะคะแต่ว่า พูดไม่ค่อยดีใส่กันนะคะต่างคนต่าง ใช้คำรุนแรงนะคะต่อกันแต่ว่าก็ยังรักกันดีอยู่นะคะแต่เหมือนด้วยอารมณ์จากที่ทำงานนะคะเก็บ เก็บความเครียดจากที่ทำงานมานะคะ แล้วต่างคนต่างพูดไม่เพราะใส่กันนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ได้รัก และก็เขาก็รู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้รักเขาเหมือนกันค่ะ ก็ ถ้าอยากให้เขาพูดเพราะด้วยเราก็ต้องพูดเพราะด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนต่างคนต่างอยู่ด้วยกันนานแล้วทำให้พูดไม่เพราะใส่กัน แล้วก็คิดว่าไม่ได้รักกันนะคะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สนใจรายละเอียดทางไหนคะสามารถทักมา ในข้อความก่อนได้เลยนะคะ คุณโดมตอนนี้ คิดอะไรกับเราอยู่คะยังโกรธเราอยู่หรือเปล่า ตอนนี้เขากำลังยุ่งเหยิงกับเรื่องการทำงานอยู่นะคะ ที่เขาไม่ได้ทักมาเพราะว่าเขากำลังโฟกัสเรื่องการเก็บเงินอยู่ค่ะ ตอนนี้การงานเขาค่อนข้างยุ่งเหยิงเลยเนาะ วุ่นวายมากๆเลยค่ะ เรื่องการงานของเขานะคะ คุณเปิ้ลแฟนโดนจับขึ้นศาลตัดสินเดือนหน้าคดีจะเป็นยังไงคะโอ้ ของคุณเปิ้ลอาจจะต้องใช้เงินนะคะ ในการเดินเรื่องดำเนินคดีค่ะ ใช้เงินก้อนโตเลยคุณ แต่ว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ อนาคตคุณเปิ้ลอาจจะเหงาๆนิดหน่อยเนาะ เหมือนเขาจะต้อง ก็ต้องใช้เงินนะคะของคุณเปิ้ลค่ะ คดีที่ต้องขึ้นศาลนะคะ จะต้องใช้เงินก้อนหนึ่ง ประมาณ 60,000 เลยค่ะเนาะ อาจจะมากกว่านั้นด้วยเนาะหลักๆประมาณเท่านี้เลยค่ะ เหมือนจะต้องเตรียมเงินในการขึ้นศาลสู้คดีนะคะ ถึงจะแบบว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ของคุณเปิ้ลนะคะ คนที่คุยอยู่เขามีครอบครัวแล้ว จะถอยดีไหมคะ ไพ่บอกว่าให้หยุดนะคะ มีความรู้สึกดีๆให้กันทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่ว่าเขามีแฟนแล้วค่ะ แล้วก็ เขาค่อนข้างรักแฟนมากนะคะ แต่ว่าเขาแค่แอบมาคุยกับเราผ่านทางโซเชียลเฉยๆค่ะ ไปต่อกันไม่ได้อยู่ดีค่ะเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้จริงใจกับเรานะคะ แต่ว่าถ้าจะกินได้นะคะ กินเฉยๆอะค่ะ คุณแป้งการงานเป็นยังไงคะ คุณแป้งการงานตอนนี้มีคนนินทานะคะ ที่ทำงานแล้วก็ระวังคนแทงข้างหลังค่ะ เป็นผู้หญิงนะคะ ค่อนข้างสวยเลยหุ่นดีเนาะคิดไม่ดีเกี่ยวกับเรานะคะ ผมสีน้ำตาลประมาณตกกลางหลังนะคะ คุณแป้ง ตอนนี้มีคนคิดไม่ดีกับเราในที่ทำงานนะคะ แล้วก็มีการนินทาอยู่ตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเดียค่ะ ตรงมากเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะ คุณบีมคนคุยจะตักจบนะคะของคุณบีมเนาะ